สบายดีพี่น้องพาเอาโ,โต้มาเล่นนำนอกลูกแล้วก็สิผ้ากันมาเอาอ่นนะเนงหน่อไม้เมื่อแกงอยากกินแกงหน่อไม้แต่โทรว,ว่าเราอดแล้วเอาสิมือเอาแนงหน่อไม้ด้วยิ้เอาหน่อไม้อยืนมาแกงโอ้ยสิโทรมาบอกมาครอบกุยยังดีเป็ป่อยากได้ก็ไปเอาโลดอยากได้ก็ไปเอาโลดอีสองซัมเมอร์พักเบื่งมืออื่นมือ,อื่นอะไพี่น้องพอแอร์ก็สิได้ลงมาเ้ยพี่น้องเ้อมืออื่นเนาะ น้องลุงเพิ่แกรมาพี่น้องเลยทำความสะอาดทั้งอ่าน้ำานเล้วเล่าติดตามเบิ่งในซองผลเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามซองน้องลุงแน่พี่น้องผมทำความสะอาดบ้านเอาออกแค่นอกให้มันเข่าห่มหเอเอเฮ้ยมาแต่ขุดจีหลอ่อพี่น้อ,องอุ่นบนหัอไปขุดมากอะจากเจดียจากโต๊ะยังไ,ได้นับเรื่อยอุนกก่นทิแกงสนามัยเลยแม่ขี้หลอที่หามาเนาะ ไปหาขุดจิรอกหาอะไรดาะไม้แต่มันหักบวมีพี่น้องเลยมันแบบมันกําลังเป็นแหน,นงแนงมันกําลังปุ่งเอานอกมาพี่ลูกลเอาแหนงมันมาแกงพี่น้องหน่อแหนงมันมนี่พะพออุอน่นเราบริากให้มันเป็นกอใหญ่แล้วอ่ะมันสีโเพิ่นว่า 好在。<Hola. S 2> sí. เลื้เตาตัวว้าวว้าววาว้าวาวาวาบักยาเก็บเอ้ยอ้แม่ได้สวยนึงบักลูกเอ้ยอาไปแกงพออเจอะอจอ ว้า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 อยู่มันแหละว้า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 เร็วเอ้ยเอ้ยไปเร็วตู้ว้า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 น้องลูกมาทำความสะอาดเบิ่งพี่น้องปัดกรดขี้เหี่ยวใบตองล่างถ้วยล่างบ่วงโซ่แกงหน่อไม้ไปกินแกงหน่อไม้นน้ำเด้อ โซนซีทโทรหาเพชรน้งองลุ่งเหระวะแม่นบอกไปกินข่าวของโซนเด้อปะบาดนี้เทากับเ,เ,เมื่อเลยพี่น,อน้องเมื่อเปลานมาไม่ต้มนมาไม้แกง้มาไม้เนาะพี่นอนะ้องเนาะแม่เจ้าม้ามืัอนี้แหละวะเมื่ออื่นบอโทรหากันของประธานพี่นอ้อง ไม่ถาม่ามาเมื่อใดคืนเลยยินว่าเมื่อคืนนี่โทรเมื่อคืนนี่ว่ะมามื่อนี่คือวันเสาร์โอเคเอมักซิดานัวนะซุกละเรืองล้บอนีะ้วบอลขามอามักซิดาขาม่ตะเตะเตะเตะอะเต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 ะอะเเ มไม่ช่างมันได้บางหัวเหม่งเลยผมกำลังปลงพออ้นเอาไปแทะหัวเด้อพี่น้องเด้อไปแทะหัวโลนผมกำลังปลงมาสบายดีพี่น้องสบายดีมาเป็นมือกล้องค่ะอ้นน้อยพี่น้องมือเนี่ยก็ล่มมือมือมันเว้นพี่น้องล้มเริ่มล้มอะไหัวล้มอะไเย็นเย็นพี่น้องดอรอกระบาดหน้ามาปักเงี้ยแล้วเนาะมันเสารติด เป็นจันเลยเมื่อมาส่งเบิ้งสองไม่ลูกนี่เฮ็ดพี่ชายเฮ้โตยิ่มอีู่เลยสวัสดีดีกว่าสวัสดีเอฟซีก็บอกให้ให้ให้เพื่อนสวัสดีไว้สองมือสองมือสองมือสวัสดีหลังหลึกปนิสัยสวัสดีอาารสวัสดีสวัสดีสวัสดีเฮ้เด้ใบดอกควหัวนี่หัวมุนมุนนี่ ไปหาอ้ยซนไม้เนี่คือได้บลลากายเนี่ยอสวนทำเองเออสวนเองวะจ้ของมอยู่วะไเออจะได้ว่าไปหลักของจ้าของจ้ของห้ไดไอ้ขอจะได้ก็ไปเอาโลด้วเลาไปเอาโลดมาข้อแค่นีอก่อนแล้วมันถึกเถิกเนาะน้ำไม้เขากัพี่้อมันกลังเป็นกอเป็นกอกินน้ำหมูกรนกินน้ำหมูกอนปาบยา สามก้อนมกิน hmm. จ no, mm ุงก้อนหนึ่งไมเ้นอก้องก้อนแกกินตอนเตียงนัทกัอยู่กินแกงน้ำใบนำกัดก้อนแต่จิล่อน้ำใบน้องใส่จิลอกินตอนเตียงโซนกระลมน้องล่มแท้ลมหวาเลยโซแกพอด่ ี่ตันะเ,นเออน้องลุงมากินขาวาเปิม่นมา,อ,อ,นมาอ,เอเอดเดมนะอ้ห้าใหมป้านไดดอกน้องลุงแล้วทอดไข่เออทอดไข่ดไขเดี๋ยวกินแก,ก,กงต,ต้องไหมก่ต้มถมองมันส่งบ่ถมองมาส่งถมองเราจะไปเวียรับอืมหน้ากับพี่ยู

ต่อเตอจะปิดต่อเตอจะปิดยินดดีนะลูกอ,อ๋ออยู่ชื่อ,อ,อๆเนี่ยเดนบําเพ็ญนี่ไปเอาเครื่องพอนออกดึกดึกออกดึกออกขอเอาใส่พอนดึกออกหวานกับกิ่นซึ่งๆเองอืมตอนที่ยง<ม>จะม้วนมันอาบมนันอาบอามากเลยอืมขันอยู่นำ้ำผออดประคุกกิลอกวานมืนมดมืดผอกับ่อาบอาน้ำไม่รู้ขันอยู่น้ำพ่นมันอดอาบให้ ก็อันก่อนที่นอเนี่ยอาบแล้วตอนเศ้าบ่ายช่วงเพศนะขอยาคับ่นอีกอาบอีกสเือด้มือ่อยขอยญาตเป็นวัดขอเล้วมยังอาบไหมมันบอกเกวเป็นวัดบมวกเป็นวัดจตเป็นอาบมากมันคือเป็นวัดขนามอาไปหลออาไม่หล่อเด้ะไมหล่อแต่ละมือมันก็ไปวัดอะไรลึเดาว่าวออกินมันิ่งๆอาไ่าราว่าว่อาบด้แบบ โอเคพี่น้องไปก่อนคลิปนี้พ่อกคิดหนาใช่ไหมสบายดีพี่น้องพ่อกำลังคิดหนาลาไปก่อนเอครบโดนดัดลาไปก่อนพี่น้อง